คุณแม่ได้เจอกับหมู่ต้อมแล้วยังคะได้เจอพูดคุยกันไหมคะ
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
ค่ะค่ะค่ะหมู่ต้อมว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็เสียใจนะเขาก็ ร้องไห้แหละแต่เราก็บอกให้ลูกว่าเอาทำใจเพราะว่าเราก็ พยายามเต็มที่ทั้งเพื่อนฝูงทั้งพี่ทั้ง นั่นก็ช่วยกันนะคะก็ปลอบใจเขาให้กำลังใจค่ะ
ค่ะ ค่ะคือถ้าเราดูจากคลิปเนี่ยหมู่ต้อมเนี่ย10ตำรวจตรีปวีกรเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ตำรวจที่อยู่ในการทำร้ายจนผู้ต้องหาเสียชีวิตด้วยนะคะวันแรกเนี่ยที่คุณแม่ถามหมู่ต้อมเนี่ยหมู่ต้อมบอกว่าไม่ได้ร่วมด้วยไม่ได้ทำร้ายใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันแรกนี่คือคลิปยังไม่ออกมาเนาะ
ยังค่ะ
อ๋อแล้วทำไมวันนั้นคุณแม่ถึงถามหมู่ต้อมล่ะคะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า
ก็ที่ถามเราเห็นข่าวมันออกมาเราก็ตกใจเพราะว่าลูกเราเนี่ยเป็นคนขับรถท่านผู้กำกับอยู่
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือเป็นคนใกล้ชิดนะขับรถให้
ค่ะ
เราก็เกรงว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวไหมแต่ว่าลูกเราไม่ได้อยู่ในชุดนั้นเพราะว่าเขาเป็นพนักงานขับรถไม่ได้ไปเกี่ยวกับการจับกุมอะไรเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะแต่ว่าเราก็ถามเพราะว่าเห็นว่าเป็นพนักงานขับรถให้ผู้กำกับโจ้จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าถามครั้งแรกเนี่ยหมู่ต้อมตอบว่ายังไงคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บอกแม่ผมไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับผมเพราะว่าผมไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาก็บอกอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเค
ค่ะ
ก็สบายใจค่ะ
อ๋อ แต่พอหลังจากที่คลิปออกมาละคนเห็นกันทั่วไปแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่คะ
ก็เลยถามเขาว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้เขาก็มาหาที่บ้านเขาก็มาร้องไห้ก็มากอดมากราบเขาก็บอกว่า อนาคตผมหมดไปแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร้องไห้แล้วก็เอ้าเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นเหตุการณ์บังเอิญที่ว่าพอดีคือวันนั้นน่ะท่านผู้กำกับเนี่ยเขาจะมีพนักงานเข้าเวรของเขาไอ้ขับรถเขาเนี่ย3 คนแต่วันนั้นเป็นเวรของต้อมต้อมก็ต้องไปขับรถให้ท่านผู้กำกับ
ค่ะ
แล้วพอมันมีคดีนะพอต้อมเข้าไปสังเกตนะครับพอเขาเข้าไปเขาก็ผงะอยู่พักหนึ่งเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ค่ะ
นึกออกไหมคะก็เข้าไปเขาก็เอานั้นพักหนึ่งเสร็จแล้วก็เขาก็ตามคลิปน่ะคือผู้ต้องหาเขาดิ้นเขาอะไร
ค่ะ
นายก็สั่งให้จับจับจับเขาก็ช่วยกันจับนั่นแหละค่ะ ตามคลิปนั่นนะคะค่ะนั่นแหละ
อ๋อ คือ ค่ะคืออันนี้หมู่ต้อมมาเล่าให้ฟังมาร้องไห้กับแม่หลังจากที่คลิปออกไปแล้วหลังจากที่มีหลักฐานแล้วถึงมาบอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขา บอกว่าผมไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรขนาดนี้เพราะเขาไม่รู้อ่ะเขาก็เสียใจอ่ะ เขาก็คือเขาเพิ่งทำงานอ่ะ
เพิ่งทำงาน
เขาเพิ่งทำงานได้ไม่ทันถึง2 ปีเลยก็เหมือนแบบเป็นการเรียนรู้งานเขาก็ไม่เคยเห็นไงเพิ่งเจอครั้งแรก
อ๋อ อ๋อ
ที่ทำงานเพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิตเขาเลยอ่ะ
ค่ะ อ๋อหมู่
เขาก็เลยตกใจแล้วก็
อ๋อหมู่
ทำอะไรไม่ถูก
อ๋อหมู่ต้อมนี่เพิ่งมาทำงานนี่คือเพิ่งเรียนจบใน10มาหยกๆแล้วก็มาทำงานเลยเหรอคะ
ใช่ คือทำงานเนี่ยตุลานี่ถึงจะครบ2 ปีค่ะ
อ๋อ แล้วก็มาทำงานกับผู้กำกับโจ้นะคะคุณแม่คะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ว่าหมู่ต้อมเนี่ยมายอมรับแล้วล่ะร้องไห้ร้องห่มว่าโอ้โหอนาคตผมจบแล้วผมต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับกรณีนี้เนี่ยตอนนั้นน่ะคุณแม่บอกกับหมู่ต้อมว่ายังไงคะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ บอกว่าใจเย็นๆลูกเพราะว่าเราไม่มีเจตนาเราไม่ได้ที่ว่าจงใจแล้วเราไม่รู้ในเหตุการณ์ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปค่อยดูทำใจดีๆเราต้องเข้มแข็งเพราะเราปฏิบัติหน้าที่ของเราก็บอกปลอบใจลูกคือไม่ให้เขาเสียใจนะคะ
ค่ะแล้วหมู่ต้อมเค
เพราะมันเป็น
ยเล่าให้ฟังไหมว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นคนยังไงคะเคยเล่าให้ฟังไหมคะ
ผู้กำกับโจ้นะคะเขาตอนที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรก็พูดแม่ก็เคยถามเป็นไงบ้างลูกนายเป็นไงเขาบอกว่านายก็ดีเขาก็ดูแลเอาใจใส่ผมดีเขาก็บอกเงี้ยแต่เวลานายเขาโมโหนี่เขาก็จะอารมณ์ร้อนนิดนึงค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน
อ๋อ
แต่นั่นเขาก็ดีเขาก็เป็นห่วงเป็นใยต้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเพราะ
เพราะว่าต้อมก็ไม่เคยเห็นบุคลิกนายแบบนี้ไงก็เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นนี่แหละค่ะ
พอหลังจากที่ต้อมมายอมรับแล้วก็เสียใจว่าอาจจะหมดอนาคตเนี่ยต้อมเขาเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังไหมคะว่าทำไมเขาถึงต้องเข้าไปทำไปร่วมมือด้วยอะค่ะ
ค่ะ ก็ตามนั้นพูดกันตรงๆเลยนะคะเรานี่แหละถามลูกลูกก็เลยบอกว่า พอดีผมไปซื้อข้าวมา เสร็จแล้วก็พี่เขาก็เลยว่าต้อมไปขับรถให้นาย ต้อมเขาก็ขับรถให้นายก็ตามที่นี่แล้วก็มาเขาก็มาเห็นเขาอ้าวเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้เพราะว่า เขาอย่างที่บอกเขาไม่ได้อยู่ในชุดนี้ไงเขาก็ไม่รู้เขามีหน้าที่ขับรถ
อ๋อ
ก็เลยเข้ามาพอเจอเขาก็อ้าวเงี้ยพอเข้ามาเขาก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วโดยปกติบุคลิกนิสัยต้อมเนี่ยเขาเป็นคนที่
อืม อืม
อย่างอยู่บ้านอยู่กับเพื่อนฝูงอะไรเนี่ยทำอะไรเขาก็โอเคยินดีเข้าไปช่วยอะไรเงี้ยแต่วันนั้นก็พอดีนายก็สั่งว่าเอาช่วยกันจับช่วยกันจับเงี้ยเขาก็ทำตามอย่างที่ภาพเห็นนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือยอมรับแล้วล่ะว่าอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยแต่ก็บอกว่าก็คือไปตามสถานการณ์นายบอกให้ช่วยกันจับเพราะว่าผู้ต้องหาดิ้นก็เลยต้องช่วยจับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วตอนที่มีการออกหมายจับเนี่ยมีชื่อของหมู่ต้อมด้วยตอนนั้นหมู่ต้อมเขาคิดว่าจะหนีไหมคิดว่าจะหนี
ไม่หนีค่ะเพราะว่าเขานั่งรออยู่บ้านเลยพอมีนายเรียกเขาก็ไปเลยไม่ได้หนีไปไหนเลย
อ๋อ อ๋อ
แม่นายเรียกก็ไปเลยก็ไม่ได้หนีไปไหนเนี่ยก็ให้เข้าใจว่าในการกระทำในการนั้นปฏิบัติงานนะต้องเข้าใจว่า
อ๋อ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามอย่างเต็มที่ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เนาะก็ ในการทำงานเนี่ยแต่โดยของลักษณะของต้อมเนี่ยคือเขาไม่ได้อยู่ในชุดนั้นเข้าไปมาเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้นายก็เข้าไปเงี้ยเราก็เอ๊ะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนายสั่งก็โอเคทำเขาก็เป็นการทำงานของเขาที่เขาเจอเหตุการณ์นี้ครั้งแรกเขาก็ทำตัวไม่ถูกเขาก็โอเคก็ไม่คิดคาดคิดนะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็รู้สึกเสียใจอย่างมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยก็ คุณกรเข้าใจความรู้สึกเด็กที่ว่าไม่เคยเจอไหมฮะ
อืม ค่ะเข้าใจค่ะ
เนี่ยประมาณนั้นเขาก็เสียใจมากเขาก็ เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงมันเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะขอร้องสังคมขอร้องอะไรว่าให้เข้าใจในการปฏิบัติงานของเขาด้วยอะไรเงี้ยทั้งนายด้วยอะไรท่านก็
ค่ะ
ไม่ได้มีเจตนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ